กินคลีนได้หุ่น กินคุณได้เปล่า สวัสดีครับทุกคนต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Daddy O และตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับผมครับผม Daddy O วันนี้ Daddy จะพาทุกคนมาทำกิจกรรมพิเศษกันครับและกิจกรรมที่ Daddy จะพาทุกคนมานะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับสุขภาพครับไหนใครรักสุขภาพใครอยากมีสุขภาพที่ดีบ้างยกมือขึ้นโอเคแต่ก่อนที่ Daddy จะพาไปทำกิจกรรมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอคนละหนึ่งกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ Daddy นะและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาด อี พี ต่อไปของ Daddy ด้วยและวันนี้ Daddy พาทุกคนมาอยู่ที่นี่ครับผม ทาดา Jetts Fitness ทุกคนรู้ไหมว่าตอนนี้เราไปที่ไหนไม่ว่าจะในกรุงเทพต่างจังหวัดนะ Daddy เห็นแต่แบบ Jetts Fitness ทั่วไปหมดเลยตอนนี้นะครับ Jetts Fitness เนี่ยมีสาขาเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทย มีมากกว่า สี่สิบ สาขานะครับทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดอย่างที่ Daddy บอกแต่ทุกคนรู้ไหมครับว่า Jetts Fitness อ่ะจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นมีแบบหลายประเทศทั่วโลกมากเลยนะครับย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะสาขาแรกอยู่ที่ออสเตรเลียครับผมทุกคนจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยสิบหก ปีแล้วปัจจุบันนะครับ Jetts Fitness นะครับมีสาขาที่ในออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนเธอร์แลนด์อังกฤษแล้วก็ประเทศไทยของเราด้วยนะครับ แต่แต่แต่ Daddy ไม่ได้พาทุกคนมาแค่ Jetts Fitness ธรรมดาธรรมดานะครับแต่วันนี้ Daddy อยู่ที่นี่ครับผม JettsBlack Club และที่นี่เป็น JettsBlack Club แห่งแรกของโลกครับผม Daddy จะพาทุกคนไปยกระดับประสบการณ์การออกกำลังกายนะครับบนพื้นที่กว่า หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตรตามมาเลยครับผม โอ้ย Daddy ว่า Daddy ไม่รอดแล้วเล่นผิดแน่นอนนะทำเป็นลิงเลยตอนนี้นะครับทุกคน Daddy พาพวกเราทุกคนเข้ามาอยู่ภายใน JettsBlack Club นะครับที่แรกของโลกนะครับที่อาคาร The PARQ นะครับอยู่ตรงเรียกว่าตรงสี่แยก คลองเตยตรงนี้นะครับถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นว่าเอ๊ะทำไมเจ็ตที่นี่เป็นสีดำใช่ไหมปกติเจ็ตทั่วๆไปก็จะเป็นสีแดงความแตกต่างของที่นี่นะครับอย่างที่เขาตั้งใจตั้งแต่แรกเลยอันนี้เลยครับคอนเซ็ปต์ก็คือ exceed your limits exceed ก็คือ มันมากกว่ามันทะลุไปนะครับ your limits ก็คือสิ่งที่คุณคิดว่าคุณจะทำได้เพราะเขาต้องการที่นี่ให้เป็นที่ที่มอบประสบการณ์การออกกำลังกายที่เหนือกว่านะครับด้วยอุปกรณ์ชั้นนำเรียกว่ารุ่นท็อปรุ่นพรีเมียมนะครับเพื่อให้คุณได้สนุกและนอกจากนั้นนะครับการตกแต่งที่นี่ก็ยังเน้นความเป็นสีดำนะครับเป็น black นั่นเองนะครับเพื่อเพิ่มความพรีเมียมขึ้นมา และหัวใจสำคัญนะครับ นอกจากอุปกรณ์สถานที่แล้วนะครับ ยังใช้ personal trainer personal trainer หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า พี ที นะครับ มาเรียกว่าเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญมาก ๆ ในแต่ละเรื่องนะครับ มาคอยดูแลสมาชิกทุกคนใน JettsBlack แห่งนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าที่นี่มันมีความแตกต่างและมีอุปกรณ์ล้ำๆยังไงบ้างครับผม ไปสนุกกันนะครับ โอ้ทุกคนวันนี้โชคดีมาก ๆ นะครับ อยู่กับซูเปอร์สตาร์คุณคริสจาก JettsBlack Club นะครับผม So maybe you can uh, give a few words you know to get everyone come to join with you.
Hello everybody, I would love for you to come and exercise here with us at Jetts Fitness. We have the cycling area over here and we put the music on really loud. Over there we have running, where we're helping people prepare for running races and just lots of good fun. And we want to get you nice and fit and healthy.
All right, so if our audience want to come to see you, where can come to see you?
So you can come and visit me at Jetts, Jetts Park, uh, JettsBlack, here in the park building.
All right, thank you. Nice to meet you. Yeah, nice to meet you. ก่อนออกกำลังกายเราก็ต้อง warm up warm up ก็คือการวอร์มร่างกายนะครับ แล้วหลังจากเราออกกำลังกายเสร็จก็ต้องทำอันนี้ด้วยนะครับ stretch stretch ก็คือการยืดกล้ามเนื้อนะครับ เพื่อเรียกว่าเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ แล้วก็ลดการอักเสบของกล้ามเนื้อทุกๆ ครั้งครับ อย่างที่ daddy บอกไงว่าที่นี่นะครับเขาคัดสรรเอาอุปกรณ์ที่ทันสมัยและเป็นรุ่นล่าสุดมานะครับ อย่างอันนี้ก็เป็นของ Matrix นะครับลู่วิ่งลู่วิ่งเนี่ยภาษาอังกฤษหลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ เรียกว่าเป็น running machine หรือเปล่า จริง ๆ แล้วเขามีชื่อเขานะครับ น้องก็ชื่อว่า treadmill treadmill ก็คือลู่วิ่งนะครับผม นี่ที่นี่นะระหว่างเราแบบวิ่งไปด้วยก็สามารถที่จะเลือกฟังก์ชันต่างๆ ไปด้วยนะ คือ entertain ตัวเองไปได้ด้วยนะครับ จะกด YouTube ดู daddyo ก็ได้นะ เพลินๆไปนะครับ ดู Netflix ก็ได้นะครับทำอะไรได้หลายอย่างเลย นี่เข้า Facebook ได้ทุกอย่างเลยนะครับ และหลายคนก็จะบอกว่าการออกกำลังกายเนี่ยภาษาอังกฤษว่าอะไร ทุกคนคงคุ้นเคยกับคำว่า exercise ก็คือออกกำลังกายใช่ไหมครับ แต่วันนี้ daddy มีอีกหนึ่งคำนะ ที่คนส่วนใหญ่ก็เริ่มเรียกกันแล้วนะในเมืองไทยนะครับ ก็คือคำว่า workout workout ก็แปลว่าออกกำลังกายด้วยเหมือนกันนะครับ และนี่เป็นอีกเครื่องหนึ่งนะที่ daddy แนะนำนะครับ เป็นตัว elliptical นะครับ elliptical ตัวนี้นะครับเป็นวิธีการออกกำลังกายที่แบบอย่างเงี้ยเราโยกใช่ไหมแล้วมันจะเป็นการเดินแบบเหมือนเป็นวงรีอ่ะคือหลายคนใช่ไหมกลัวมีปัญหาเรื่องหัวเข่า เพราะว่าเวลาเราวิ่งบนลู่วิ่งมันก็จะมีแรงกระแทกใช่ไหมครับแต่ตัวเนี้ยมันจะลดแรงกระแทกเห็นไหมเราไม่ต้องแบบเอาเท้ากระแทกใช่ไหมแต่อันนี้เราใช้แรงขาแล้วก็แรงแขนใช่ไหมครับ ช่วยเรื่องของการ burn คอเลสเตอรอลนะ burn แคลอรี่ burn ไขมันได้เหมือนกันนะครับเหมือนกับลู่วิ่งเลย ลักษณะการออกกำลังกายที่ได้เหงื่ออย่างเงี้ยนะครับเราจะเรียกว่าเป็น cardio cardio มันย่อมาจากนะครับ cardiovascular cardiovascular ก็คือเป็นเรื่องของการทำงานของระบบหัวใจให้เลือดลมมันสูบฉีดนะครับอ่าร่างกายก็แข็งแรง burn ไขมันลดความเครียดโอ้ประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะการออกกำลังกายเนี่ยครับ อันนี้แบบเล่นไปด้วยดูวิวไปด้วย เพลิน อันนี้ ให้ daddy กลายเป็นแบบลิงแชมเปญซีเลยอะโหนอู้อย่างนี้ใช่ไหมไม่ใช่นะอ่ะอันนี้เรียกว่าเป็น lat pull down lat pull down ตรงนี้นะครับเป็นการออกกำลังกายได้ส่วนหลังนะครับ นี่เวลาเล่นค่อยๆทำใช่ไหม และนอกจากได้กล้ามเนื้อส่วนหลังนะครับ แกนลำตัวเนี่ยให้แข็งแรงขึ้นแล้วนะครับ ตรงนี้ยังได้ แขนช่วงหลังด้วยนะครับ แขนช่วงหลังเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น tricep นะครับ triceps อ่าอันนี้นะครับ leg press leg press เป็นการออกกำลังกายช่วงขานะครับ เอ้ย นี่ พอแล้วอย่า อันนี้นะครับเป็นการออกกำลังกายบริเวณกล้ามแขนใช่ไหมกล้ามแขนช่วงบนนะครับ แขนก็มีทั้งช่วงบนช่วงล่างใช่ไหมอันนี้แขนช่วงบนนะครับ ตัวนี้จะเรียกว่าเป็น biceps curl biceps curl ก็คือออกกล้ามเนื้อแขนช่วงบนครับ ช่วยด้วยอันนี้เล่นยังไงครับ เดี๋ยวเอาลงไม่ได้ อันนี้ตัวนี้นะครับเขาจะเรียกว่าเป็น seated leg curl ก็เป็นการออกกำลังกายช่วงต้นขาหลังนะครับเขาต้องยังไงเนี่ย กดอย่างเงี้ยลงครับอืมอันนี้ได้ได้กล้ามเนื้อเนี่ยโอ้โหแบบ daddy feel นะรู้สึกเลยครับ ตรงเนี้ยได้กล้ามเนื้อขาหลังตรงเนี้ยทุกคนอันนี้มันมีความเจ๋งอยู่ด้วยนะครับ นี่ บางทีเนี่ยเราแบบมัวแต่ออกเก่งใช่ไหมครับ ลืมนับเครื่องมันนับให้อัตโนมัติด้วยนะ แล้วก็มีเวลาบอกให้ด้วยอ่ะโอ้ยเจ๋งมากเลยครับ อ๋อ เดี๋ยวเราเอาลงไงเนี่ยอืม อย่างนี้ได้ไหม อันนี้ทำอะไรครับเนี่ยขึ้นเขาเหรอ อ่ะลองดู ตอนนี้นะทุกคนเขาจะมีการออกกำลังกายอีกแบบหนึ่งนะที่คนก็นิยมกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะไม่แน่ใจว่าเคยได้ยินกันหรือเปล่านะครับการออกกำลังกายอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่า ฮิต นะครับเป็น เอช ไอ ไอ ที มันย่อมาจาก High Intensive Interval Training นะครับเป็นการออกกำลังกายแบบหนักสลับเบา ก็คือเขาจะออกกำลังกายให้ เร็วขึ้นนะครับสลับกับหนักเบาหนักเบาอาจจะปกติออกกำลังกายเราก็จะออกกำลังกายเป็นชั่วโมงใช่ไหมอันนี้อาจจะครึ่งชั่วโมงนะครับแต่ว่าผลที่ได้รับเนี่ยมันจะเรียกว่าได้ผลมากกว่าออกกำลังกายแบบเป็นชั่วโมงนะครับเพราะว่ามันเหนื่อยมากไงทุกคนและที่สำคัญนะหลังจากออกกำลังกายแบบฮิตเสร็จเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าเราจะสามารถเผาผลาญพลังงานของเราได้ต่อไปอีกเป็นชั่วโมงเลย เออ และตอนนี้ daddy ก็พาทุกคนเข้ามาอยู่โซน Free Weight Area นะครับ Free Weight Area ก็คือเป็นโซนยกน้ำหนักนั่นเองนะครับและตอนนี้ก็ เล่นดัมเบลอยู่นะครับเหตุผลที่เขาเรียกว่า Free Weight นะครับเพราะว่าอุปกรณ์มันเป็นอุปกรณ์ลูกน้ำหนักทั้งนั้นเลยไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรมาช่วยยกเว้นตัวเรานะครับใช้ตัวเราเนี่ยเป็นตัวยกน้ำหนักขึ้นมานะครับเพื่อจะสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงนั่นเองนะครับทุกคน โอ้ยยิ่งถ่ายเสียงยิ่งหายเออไม่เหนื่อยเลยเออ daddy บอกแล้วตั้งแต่ต้นว่าที่นี่เขาใหญ่จริงๆครับ JettsBlack Club นะครับเดี๋ยว daddy พาไปดูชั้นสองมีชั้นสองด้วยนะทุกคนไป คน daddy พาทุกคนมาดูห้องนี้นะครับ Group Exercise Studio นี่ นี่แล้วทุกคนรู้ไหมครับว่าเจ็ตสาขาต่างๆทั่วโลกเนี่ยในแต่ละวันนะครับมีคนออกกำลังกายมากถึง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น คนต่อวันนะเยอะมากๆเลยนะครับแล้วที่นี่นะครับในเมืองไทยเนี่ยเฉพาะคลาสที่เขามีให้กับพวกเรานะครับมากกว่า หนึ่งพัน คลาสต่อวันทั่วประเทศเลยนะเล่นกันแบบจุกๆเลยนะครับโอ้ ทุกคนแล้วก็การออกกำลังกายด้วยตัวเองง่ายๆนะคือถ้าบางคนแบบอยู่บ้านนะก็สามารถออกกำลังกายได้เองด้วยนะครับง่ายๆเลยคือการวิดพื้นวิดพื้นภาษาอังกฤษเรียกว่า push up push up และถ้าหากว่าแบบนอนแล้วก็ยกตัวขึ้นใช่ไหมเล่นหน้าท้องอย่างเงี้ยนะครับเราจะเรียกว่า sit up sit up ก็คือเป็นการโยกอย่างเงี้ยใช่ไหมเวลาเรานอนนึกออกใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าหากว่าเป็น pull up pull up ก็คือ โหนโหนบาร์นะครับอันนั้นก็จะเป็นการออกกำลังกายที่เราสามารถทำได้เองด้วยตัวเราเองด้วยนะครับ ทุกคนแล้วเวลาคนที่เขาเล่นออกกำลังกายแล้วหุ่นดีๆเนี่ยเราก็จะเรียกเขาได้ว่า fit fit หรืออีกคำหนึ่งนะครับก็สามารถเรียกได้ว่า in shape in shape ก็คือมีรูปร่างดีด้วยการออกกำลังกายนะครับและถ้าบางคนเนี่ยออกกำลังกายแบบหนักๆนะเล่นกล้ามเห็นกล้ามแบบใหญ่มากๆนะตัวแน่นๆเลยอย่างเงี้ยนะครับเราจะเรียกว่า buff buff และถ้าหากว่าบางคนนะเล่นกล้ามแบบกล้ามสวยๆเห็นแบบชัดๆเลยนะเราจะเรียกว่า rip rip อีกคำหนึ่งก็สามารถเรียกได้นะครับ cut cut ก็คือเห็นกล้ามเนื้อแบบชัดๆสวยๆเลยนะครับ เบ่งกล้ามครับแต่ว่าห้องน้ำอยู่ทางไหนหยอกหยอกนะทุกคนครับวันนี้ daddy พาทุกคนนะครับมาเที่ยวมาเล่นแล้วก็มาออกกำลังกายที่ JettsBlack Club แห่งนี้นะครับ daddy เป็นห่วงแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับเริ่มดูแลใส่ใจออกกำลังกายบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับร่างกายจะได้แข็งแรงสุขภาพจะได้ดีด้วยวันนี้ครับขอบคุณ Jetts Fitness Thailand นะครับฟิตเนสอันดับหนึ่งของเมืองไทยครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่แห่งนี้ daddy ไปแล้ววันนี้ take care see you bye bye.